ใช้ในปริมาณที่เกินขนาดก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
มีออกมาด้วยอ่ะ
น้อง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 
สวัสดีครับพวกเรา Alaho Aloha วันนี้นะครับเราก็กลับมาถ่ายคลิปกันอีกแล้วนะครับหลังจากที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปกันมา 2 เดือนแล้วนะเนื่องจากสถานการณ์โควิดที่มันรุนแรงด้วยนะครับแล้วก็งานที่ค่อนข้างเข้ามาเยอะทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวเราอัปเดตสถานการณ์นิดนึงนะครับตอนแรกนะครับเอิร์ธเวิร์ดนะครับเป็นโควิดนะครับแล้วพวกเราเนี่ยอยู่ด้วยกันตลอดเลยต้องกักตัวนะครับแต่ตอนนี้ก็หายหมดแล้วทุกคนตรวจแล้วนะครับไม่เจอ
ไม่เจอแล้ว
ไม่เจอหมอ
ก็ตรวจแล้วนะครับก็ไม่มีใครเป็นอะไรนะครับตอนนี้ทุกคนก็ปลอดภัยดีนะครับผมวันนี้นะครับเราก็มีเกมสนุกมาให้เล่นกันอีกแล้วนะครับเกมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่ทุกคนน่าจะเคยเล่นแต่ผมไม่เคยเล่นนะมันก็คือเกมกินวิบากนะครับผมเกมกินวิบากเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้พวกคุณเนี่ยแบ่งเป็นทีมทีมละ3คนแต่ละคนเนี่ยต้องส่งตัวแทนว่าใครจะเจอด่านอะไรบ้างสำหรับด่านแรกนะครับให้เป่าแป้งหาเหรียญนะครับเราจะแบ่งเป็นจานทั้งหมดอ่ะ3จานแล้วผมจะสุ่มเหรียญมันจะมีทั้งหมด7เหรียญเพราะฉะนั้นทุกคนต้องหาให้ครบนะครับผมด่านที่2นะครับขนมโกนะครับแต่ละทีมเนี่ยจะต้องกินขนมโก5ชิ้นด่านสุดท้ายก็คือดื่มน้ำอัดลม1ขวดนะครับทีมไหนทำเวลาได้มากที่สุดนะครับคนนั้นก็ถูกลงโทษนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาแบ่งทีมกันดีกว่าครับไป
เอาแบบไหนกำแพงซ้ำนายออกแล้วกัน
น้อยออกไหนออกไงคู่สามไง
อ๋อก็คือใครออกทีมก็มาอยู่ทีมผม
ไม่ก็จับคู่สามไง ให้เหมือนสามแล้วก็
เบอร์จริงเนี่ย ใช้เยอะ
แกล้งใช่ไหม
เยอะ
อย่าแกล้งนะเชื่อ
น้อยออกน้อยออกน้อยออก
โอเคเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ทีมแรกก่อนนะครับเป็นไงครับทีมนี้
อันนี้ทีมแรกนะก็ชิวๆครับมีความมั่นใจค่อนข้างสูงครับกับทีมนี้
พี่ดีแหลกก็พี่ดีแหลกเหอะ
เป็นไง
พี่เขาเก่งดี
ทีมที่ดีต้องเริ่มจากการแบ่งตำแหน่งที่ดีก่อนครับ
ใช่ครับ
แล้วพวกคุณแบ่งกันได้ยังครับ
ผมเป่าแป้ง
กูเป่าแป้ง
เป่าแป้ง
กูเป่าแป้ง
ผมกินโค้ก
ผมนะออกแต่ผมว่าผมชนะเหมือนเดิมครับเกมนี้เพราะว่าน้ำอารมณ์นี่เป็นสิ่งที่ผมถนัดอยู่แล้ว
มันถนัดน้ำลมผมเป่าแป้ง
ผมปวดฟันคุดเลย
มึงคุยอะไรกันเนี่ยไอ้เหี้ย
แต่ทีมผมชนะแน่
ใช่ใช่ใช่
ผมมีตัวกินจุอย่างพี่ก๊อตอยู่แล้วครับ
ตอนคืนทั้งคืนบอกเลย
กินคืนคนหม้อทั้งคืนเลย
โอเคพวกคุณตกลงกันได้ไหมครับว่าใครจะกินอะไร
ได้ครับ
ผมเป่าแป้ง
ผมเป่าแป้ง
ผมกินโค้ก
นี่ตกลงกันได้ใช่ไหมเนี่ยแล้วทีมพวกคุณนะครับตกลงหน้าที่กันได้ไหม
ตอนแรกตกลงแล้วคือแบบทุกคนนี่เต็มใจทำอะไรก็ได้ครับแต่ว่าต่างคนต่างเต็มใจไงมันก็เลือกยากอีกก็เลยต้องจับฉลากเหมือนเดิม
โอเคครับเริ่มจับฉลากดีกว่า เรียบร้อยครับเป็นไงฮะ
เปลี่ยนเสื้อแล้ว
เนื่องด้วยแต่ละทีมนะครับไม่สามารถตกลงกันได้ว่าใครจะทำหน้าที่อะไรนะครับผมทำฉลากมาแล้วหมายเลข1นะครับก็คือเป่าแป้งนะครับหมายเลข2ก็คือหนมโกและหมายเลข3นะครับก็คือน้ำอัดลมนะครับผม
ขอให้เลขขี้จงสถิตอยู่กับกู สาธุ
number one ด้วย
พี่จับก่อนเลย
เพิ่งเปิดแล้วเปิดทีเดียว
เทพีนะครับ ได้อะไรอ่ะ ไอ้ไปได้เลข1นะครับไอ้พีทเลข3นะครับผม
เลขหนึ่งเป่าแป้ง
แลกกันมั้ย
พอใจไหมกับหน้าที่ตัวเอง
ไม่ครับ
ผมก็พอใจอยู่หรอกเพราะปกติก็กินโค้กแต่กินในปริมาณที่น้อยโค้กน้อยเพราะว่ามันเป็นส่วนผสมของเครื่องดื่มชนิดหนึ่ง
อ๋อแล้วปกติใช้ผสมกับอะไร
ผสมกับพวกสมุนไพรครับเป็นน้ำท่อมน้ำท่อมน้ำท่อม
โอเคเรามาจับฉลากกันต่อไปนะครับมาเลขอะไรเฮ้ยไอ้เหี้ยในเป่าแป้งนะครับ
เลข3
แล้วลงโก อ้าวอยากแลกไหมอยากเปลี่ยนไหมหรือไง
ได้หมดหิวพี่หิวเปล่า ไอ้คนหิวดีกว่า
แม่จริงอ่ะโอเคครับผมตอนนี้ก็ควรแบ่งหน้าที่กันเรียบร้อยนะครับใครจะเป็นคนเริ่มทีมแรกหาตัวแทนเป่าชุบกันเร็ว
ไปกักตัวมานานแล้วครับ
จุบจุบแจ๊ะจุบจุบแจ๊ะ แพ้หรือชนะกินก่อน
ชนะแพ้หรือชนะกิน
ชนะมีสิทธิ์เลือกว่าจะเล่นก่อนหรือเล่นที่หลัง
อ๋อ จุบจุบแจ๊ะ
ใช่ เราจะเล่นก่อนหรือเล่นหลัง
มึงว่าไง
เอา
โอ้ก่อน
เล่นก่อนเล่นก่อนเลย
เฮ้ยเหี้ยเอางี้มาเล่นก่อนด้วย
เล่นก่อนไม่กดดัน โอเคนะครับเพราะฉะนั้นทีมแรกนะครับก็จะเป็นทีมของก๊อตจิเทพพีแล้วก็ไปนะครับ
เหม็น เหม็นปากพี่ก๊อตป่ะ
เฮ้ย
ดูอาบน้ำทุกวัน
เออ
อาบบ่อยด้วย
เออเหม็นปากก่อนป่ะ
โอเคมาสู่ทีมแรกนะครับผมเป็นไงพวกคุณมีความมั่นใจมากน้อยขนาดไหนครับ
เต็มร้อยครับผม
บอกว่าชนะเหมือนเดิมเลยเพราะว่าทุกเกมที่เราส่งสังเกตแล้วช่วงหลังผมชนะแบบทุกเกมเลยอะ
ช่วงหลังพูดไม่รู้เรื่องนะไอ้เหี้ย
แล้วมึงเป็นไงบ้าง
ผมกินทีเดียวอ่ะ5 วิ
หมด
สำลัก
โอเคครับผมกติกาเพิ่มนะครับกรณีที่คุณเป่าเสร็จแล้วหาเสร็จแล้ว7เหรียญนะคุณต้องวิ่งไปแตะมือเพื่อนข้างหลังโอเคนะครับแล้วสุดท้ายนะครับที่กินโค้กเสร็จนะครับจะต้องวิ่งไปแตะมือเพื่อน คนแรกคือไปนะกรรมการพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ไปสู้สู้ไปสู้ตาย
ไอ้ที่มันเป่าทีเดียวหมดเลยแต่อาจารย์ไม่รู้ว่ามีกี่เหรียญนะ
ไป20 วิแล้ว ไอ้เหี้ย
แต่แม่งใส่แว่นมันด้วยไอ้เหี้ย
แล้วใส่แว่นดำด้วยแล้วแว่นเลอะแป้งหมดอะ
รวมแม่งยากสุด
เลียพี่ต้องใช้ลิ้นเลียว่ะว่าไอ้หนุ่มคนนี้มุมมามจัดครับ
ยี่ใช่ลิ้นวะ
ควันขโมง
เร็วเร็วสู้สู้
โอ้ ของโคตรเมา
โคตรดี
ใช้ในปริมาณที่เกินขนาดก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
มองไม่เห็นเลย
เงยหน้ามาทีโคตรหาเลย
ก็จีมีอะไรจะแนะนำเพื่อน
คือผมว่ามันยากอะตอนแรกเห็นแล้วที่คิดอะไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้พอเห็นปุ๊บโห
ไปนาทีหนึ่งละ
เต็มหูเต็มหู ไอ้เหี้ย
สีขาวแม่งเต็มหมวก
กรรมการกี่นาทีนะครับ
พี่ไปกี่เหรียญแล้วพี่
2 นาที
เอ้า
ไป
ครึ่งฮะ
ไอ้เหี้ยไปไหนวะ
2 นาทีครึ่งแล้วนะครับ2 นาทีครึ่งแล้ว
เอาหน่อยดิมัน2 นาทีครึ่งแล้วนะมันเลยเวลามา50 วินาทีแล้วนะ
ไม่เป็นไร
นับได้ปะ
เล่นไปเลย
จำไม่ได้ปะ
น้ำ
นับได้ปะ จำไม่ได้
กี่เหรียญพี่นะพี่ดี
กี่เหรียญแล้ว
น่าจะครบแล้ว2 5 6ไอ้เหี้ย
เอาเลยเหรียญนึงเหรียญนึงพี่ไป
เหรียญนึงเหรียญนึง
พี่ไปทำได้เว้ยพี่ไป
เจอแบบ เจอแล้วเว้ย
ไปทำได้ เฮ้ย
ยังคิวยังคิวต่อไปเป็นหนมโกะครับเตรียมตัวนะครับ
นี่คือผลข้างเคียงนะครับอย่าไปทำตามนะครับ เด็กๆที่บ้านนะครับสตรีมีครรภ์อย่าร้องของเฮ้ยเมื่อกี้มันแตกแล้ว
ไปแท็กมือดิไปแท็กมือ
ตรงนี้
ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
โอ้โห แป้งเต็มถุงเลยไอ้เหี้ย
เอาไว้พี่ก๊อตพี่ก๊อตคำเดียวพี่ก๊อตขอคำเดียวพี่ก๊อตพี่ก๊อตคำเดียวพี่ก๊อต
ก่อนแล้วดิ
มองกล้องดิคำเดียวขอคำเดียว คำเดียวพี่
โอ้โห
พี่ก๊อตคำเดียว
น้ำอ่ะ
เหมือนแดกแป้งอะ
ไม่มี
พี่ก๊อตคำเดียว
หนมโกะเนี่ยคือทางบ้านโทรมาบอกว่าสงสารนะครับก็เลยให้น้ำแค่แก้วเดียวกับการกิน5ชิ้นนะครับผมแค่แก้วนี้แก้วเดียวเท่านั้นนะครับ
ละลายน้ำกินดิพี่
แดกยากไปอีก
เฮ้ยผ่านไป2แล้วเหรอวะไอ้ชิพีชชนะแล้วอ่ะเราอ่ะ
อมไว้ก็ได้อมไว้แล้วค่อยกลืนอมไว้แล้วค่อย
เฮ้ยเอ้ย
ว่ามันเยอะไปหรอ
อมไว้แล้วค่อยกลืนทีเดียวพี่ก๊อต
อมไว้ก่อนหน่อยเฮีย
อุ้ย
เว้
เรื่องว่า
มาว่ามา
ย
เอาเรื่องว่าเอาเรื่องว่า
ว่า
ขอคำเดียวได้ปะโชว์ให้เขาดูว่าคำเดียวเป็นไงเวลาขอ
ไอ้เขามึงบี้เออมึงบี้มึงบี้บี้
เวลาขอเพื่อนกินอะคำเดียวบอกคำเดียวอย่างเงี้ย
เฮ้ยขอคำดิเพื่อน
ไม่อร่อยเลยเหี้ย
เฮ้ยบิ๊กเมาส์บิ๊กเมาส์
ดูทำไม
วู้ เติมน้ำนิดนึงเติมน้ำนิดนึง
ฮิปโปฮิปโปฮิปโป
เติมน้ำนิดนึงเพื่อนเติมน้ำเติมน้ำนิดเดียว
อีก2ชิ้น
เคยเห็นนี่ป่ะเคยเห็น
เติมน้ำนิดเติมน้ำนิดเติมน้ำนิดนึง
อย่าคาย
เฮ้ยไปที่ไหนไปที่ไหน
เฮ้ยอย่าคอยอย่าคอย
เหลือเหล็ก2ชิ้น ก่อน
เฮ้ยโกงมะเนี่ยโกงมะเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้เนี่ย
เฮ้ย
สู้ๆเว้ย เดี๋ยวกูสงสารแม่งว่ะ
ทำไมต้องฝืนตัวเองขนาดนี้ เฮ้ย การขยำเป็นไงวะขยำ
ไม่ต้องรีบดิก็กินชิวๆไปดิ
เออ ครับคำเดียว
เฮ้ยไม่เคี้ยวเลยไงเฮ้ยแม่งยังไม่เคี้ยวอ่ะ
เดี๋ยวติดคอ ขอกินน้ำตามจิบนึงจิบนึง น้ำหมดไปเหี้ยเอ้ย
หมด
ทีนี้นาทีนึงนะ
ชิ้นสุดท้ายป่ะเพื่อน
ไม่ได้กดดันเลยแต่จะแพ้
ชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้าย มึงลองนึกถึงความพ่ายแพ้เดี๋ยวว่าเราต้องเจอกับอะไรบ้างอะเพื่อน
เคี้ยวว่างไอ้สัตว์เคี้ยวก่อนติดคอ
แกะรอพี่แกะรอเชื่อผมดิ
แกะเลยเพื่อนมันชิ้นสุดท้ายแม่งไม่มีอะไรยากเลยเว้ย
แกะรอแกะรอ เออพี่แค่แกะแล้วยัดไปคำเดียวพี่ก็แตะผมไปซัดแป๊บซี่แล้ว
เออจริงแป๊บเดียว
ชิ้นสุดท้ายแล้วครับชิ้นสุดท้ายแล้ว
เอาหน่อยเว้ย เฮ้ยแล้วมึงซัดน้ำหมดเลยไง
เฮ้ยเอาแล้วครับ เอาเลย
มันหมดมาแล้ว
อ๋อยกเป็นพิธี
เลยนะน้ำลายนะเว้ยไม่ใช่
เกือบลนเกือบลนเกือบลน
เหี้ยกูอยากเห็น
แม่งสู้กลับมาทัน
เพื่อนว่ะ
อยากเห็นข้างหน้าว่าเป็นไงวะ
อยากเห็นข้างหน้าว่ะก๊อต
รีวิวรีวิว โอ้ยโอ้ย
พี่กรณ์เลยคำเดียวพี่กรณ์
ไอ้เหี้ยรวบด้วยแตะมือ ต่อไปเทพพีครับ
พีท่าวิ
มีเหี้ยมีกะเพรามาด้วยอ่ะ
น้อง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  ไอพีไววันนี้ ไววันนี้
แต่น้ำโกเหี้ยมีกะเพรามาด้วยวะ
พีทต้องอักอักอักกับพีทไอพีทมันต้องอัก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 กับเพื่อน อะไรมันคือเหี้ยอะไรอะลายเวทไอ้สัตว์
กะเพราอีกเหี้ยมากอ่ะ
พี่เร็ว
นั่นคือไอ้พีติดง่ายเลยสัตว์
มีกะเพราด้วยไอ้เหี้ย
โอ้โหแค่นี้เองอ่ะ
เฮ้ยมึงลองเขย่าดิให้มันหวานง่าย
ปาก มือสั่นมันเลย
เขย่าเขย่าเออให้มันหวานกินง่ายโอ้ย
ไม่ย่างล่างมันเหมือนกองขี้หมาเลยอ่ะบอกว่ามีกะเพรามัน
โอ้ยตึงตึง
ลืม
เหี้ย
ลองลองเท้า
มาว่ะมาว่ะ
เหย่าอีกเหย่าอีกเหย่าแรงๆดิเฮียเออ
ระวังเหยียบกะเพราลื่นนะ โอ้โหเฮียหนุ่มผมคือเฮียจริง
เฮียไหม
เฮียมาก คือเข้าไปปากคำแรกนี่แม่งเป็นทะเลทราย
คือเป็นมึงบอกไม่เคยกินมาก่อนใช่ไหม
ไม่เคยกินแล้วก็ไม่คิดจะกินแล้ว
ชอบไหม
ไม่ชอบ
ไอพีท
เริ่มไม่ชอบแล้วเนี่ย
โป๊กอ่ะ นี่เล่นมุกก่อนด้วย
คือกำลังจะซัดแบบทีเดียวเลยต้องหันมาเล่นอ่ะ
เฮ้ยเอาเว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 ้ย
มาว่ะมาว่ะ
อึกเดียวเนี่ยพีทอึก อึกเดียวเลยอ่ะอึก อึก
เปิดก๊อกบ้า
แพ้แพ้แพ้เพื่อนเพื่อน เอ้ยเวลาครับ
กูอ้วกคนเดียว
อ่ะโอเคครับผมทีมนี้นะครับก็ทำเวลาไปได้ทั้งหมด 12 นาที 58 วินาที ขอสัมภาษณ์ก่อนเป็นไงบ้างครับเอ้ยต้องด่านแรกก่อนเป็นไงบ้างแป้ง
ก็ถือว่าไม่ยากมากครับผมใช้เวลาไปนิดเดียวเอง
โอเคครับหนมโกเป็นไงบ้าง
ยากโคตรๆผมว่าแล้วหลักๆเลยคือมันไม่อร่อยด้วยผมไม่ชอบรสชาติมันแล้วคือแบบว่าไอ้ที่นี่ก็ยุกินทีเดียวเลยพี่กินทีเดียวกูยัดเลยแม่งถึงเหมือนกระเดือกกูอ่ะแบบว่าลงไปถึงนู้นอ่ะ
คอเล็กคอเล็ก
อ้วกดิครับ
ออกไหม
ออกเนี่ยกะเพรา
เป็นไงด่านสุดท้ายน้ำอัดลมยากไหม
ก็นิดหน่อย
นี่หน่อยเอง
ยากนิดหน่อยถึงจะมีแบบกระชอกไปนิดนึงแต่ผมก็กลับมาในเกมได้ครับ
โอเคครับผมก็จบแล้วทีมแรกนะครับทำเวลาไปได้ทั้งหมด12นาที58วินาทีนะครับเดี๋ยวเราไปสู่ทีมต่อไปดีกว่าครับไป
ตอนแรกตั้งไว้13นาทีเนี่ย
ใช่หรอ
ถึงก่อนเวลา2 วิ
เช็คกล้องก่อน
โอเคครับก็มาในทีมที่2นะครับ
เฮียนี่คือเจ้าพ่อแห่งเกมนะ
ผมว่าเอิร์ธเนี่ยค่อนข้างทำเวลาได้ดีเลย
เฮ้ยโอ้ย โอ้ยเหี้ยหนักกะเพราอีก